อะไรวะ
เล่นอะไรวะเนี่ย มีดคู่โอเคมา
กู
ดวลสนับกูหน่อยเอามันต้องเข้าร้านค้าอีก เร็วดิ ซื้ออะไรอีกวะน่ะ ซื้อนานเลย เหมาร้านมาเนี่ย อย่า มันลอยมันลอย หนับฟักทอง อ๋อมันซื้อสนับ โอ้โห เจอสนับธรรมดาต่อยโอ้ยามเนาะ
นี่แหละผู้หญิง ไม่มี สิ้นขนตรง อันนั้นด้วย
แตก มีอะไรวะ
อย่ารู้เลยมึงไม่รู้หรอก
<laughs> มึงนี่ชอบทำกำกวม โอ้โห ดวลกำปั้นครับ จังหวะนี้ มา
บอกให้กูดาวน์โหลดกูดาวน์โหลดแล้วเสือกให้กูเข้าไอ้ห่า
ฮะ
ดูดิพรุ่งนี้มีอะไรใหม่
ขออะไรก็ได้ฮ่าฮ่า แปลกๆ
ๆของมีดอะของมีดอะ
เฮ้ยนำแล้วเว้ย 3-2เฮ้ย
มีใหม่
ศึกดวลกำปั้น หมัดฟักทองเจอหมัดหนับสนับมือเหลืองเอ้ย โอ้ย สูสีเว้ย
ๆถึงไม่แพ็ค เราคิดถึงไอแพ็คนั่นนะแต่ว่าไอแพ็คที่มันเติมแล้วได้ปืน เติมครั้งแรกได้ปืนอะไรวะ ปืนดำอะ คิดดำอักดำอะ
อุ้ยนานแล้ว
ก่อนที่กูเคยนานแล้วดิ
แต่กูชอบไอ้ที่มันเติมแล้วมันได้โบนัสอะ <laughs> ดีสุดแล้ว
ไม่มีแล้ว มีแล้วไอ้ไม่มีแล้ว
รอนู่นโอกาสต่อไป
ตัวนี้มีอยู่ ตอนนี้มีอยู่เนาะเติมแล้วได้โบนัสอยู่
มีหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
แค่ ไม่อันนี้ของ อะไรวะ มีเติมได้โบนัสบวกอยู่ แต่ไม่ใช่ของทูนะ
ของอะไร AS
ไม่ใช่ ของ กูก่อน กูลืม
เอา <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย จะแนะนำกูลืม <laughs> มึงนี่ มาโอ้ยโอ้สูสีเว้ย Pumpkin Knuckle เรามีเสียงด้วยตึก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  แจ๊ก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  ไปไหนวะน่ะ โอ้ยขี้หดโหดหาย
แกะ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 
เฮ้ยมึงโหลดไม่เสร็จเหรอ
นี่
<laughs> คาอยู่นั่น
ใคร
ตัวมึงลอยอยู่นั่นลอยอยู่ในห้องอะโคตรหลอนเลย
กูเหรอ หลุด หลุด หลุด
มึงหลุด
เออ
โอ้ย <laughs> รอจนหลุด แล้วเข้าเกมอีก10 ชาติใช่ไหม
อืม
เรียบร้อย
อ๋อต้องเติมผ่านธนาคารนะได้บวก
อุ้ย ธนาคาร
4,500เออกูเติม4,500ได้บวกอีก450
ธนาคารกูมี50 บาทนี่หว่าแต่มันต้อง100ขึ้นไป โอ้โหแตก
นี่เติมผ่านธนาคารได้เนาะ
ได้วะ
มึงมีธนาคารอะไรมึงเป็นธนาคารอะไร
ไอ
กสิกรเหรอ้
กรุงไทย
กรุงไทย ตรงกรุงไทยไอ้สี ฟ้าฟ้าป่ะ
สีฟ้านกฟ้า
เติม50 บาทได้ร้อยหนึ่งก็ได้
50ได้เหรอ
เออ
น่าสนอยู่ ถ้ามันมีอะไรเจ๋งๆนะ
เติมได้4,500บวกอีก450
แปดนี้โอ้สูสีว่ะ อันนี้ไม่เรียกว่าไก่ไม่เรียกว่าอ่อนดอย เรียกว่าตึง
กูเข้านี้ก่อนดิคอร์ดใน ดิคอร์ดในโทรศัพท์ดีกว่าไอ้เหี้ย
เหรอ
วิ่งดึงเน็ต
โอเคโอเคโอเค
เออ
แต่มันไม่มีผลกับของกูใช่ป่ะ
อืม
โอเคจัดไป มาเลยมาเลย คลิปนี้โคตรคุ้ม ได้ดูทั้งดาบได้ดูทั้งสนับฟักทองครับโอ้โห ไอ้นี่ โอ้ยแม่งยากตัวนี้ โอ้ย คลิปนี้ตรึงตึงเครียด ถอยเลยเพื่อน เดี๋ยวเราบวกเอง โอ้โหมันถอยไกลแล้วเนี่ยเราอะ เอ้ยอุ้ย อ้าย ไม่เสมอนะต้องนำอย่างเดียวครับ
โหล
เดี๋ยว หวัดดี
มา มาแล้ว
เฮ้ยไวเว้ย
นี่เข้าหกนะหกในโทรศัพท์นะ
แต่ไอ้เกมมึงนี่โหลดอยู่ใช่ไหม
ยังมีเข้าเกมเลย
<laughs> โอ้ย
ร้อนจนแบบกูอยากหายไปจากโลกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs> พูดอะไรอย่างนั้น มึงก็โดดถังโดดถังโดดกระมังไปดิ เออ โอ้ย <laughs> ตึงจริง ทุกวินาที อีกตัวหนึ่งไปไหนวะเนี่ย
แม่แต่ให้กูหัน
ไก่ยืนมั้ง โอ้ยไม่ยืนว่ะ เดินไปมั่วซั่วเลย
มันหนี มันหนี
โอ้ย เฮ้ยรอบนี้โจ๊กเกอร์มันมาดีเว้ย
รอบนี้มันไอ้ไก่อะเนาะไอ้ไก่อะ
แม่งโหด โหดแม่งฟันหัวกูอย่างเดียวเลย โอ้ย มึงโดนด่าเพอะ มันนี่มาโอ้โหปาเลยเหรอโอ้โห อ๋อได้ ไม่วาย ก็ต้องคู่ในอีก
อ้าวอีสาเข้าเกมแล้วเนาะ
ฮะ
อีสาเข้าเกมแล้ว
เอาเข้าเกมเหรอ
เออ
โอ้ย ตัวคุณนายมึงออกมานี่ดิหมันไส้ ตัวนี้บอกตัวนี้มีดคู่ เก็บมันก่อนก็ได้รำคาญ นี่
หัวใจวัว
นี่
รองเท้าเนี่ยแต่ต้องสร้างสรรค์
นี่ เอา ไก่ยืนโอ้โห ไก่ยืนสองตัวเลย ยืนอีกป่ะเนี่ย ยืนอีกกินอีกอะเอาดิ เฮ้ยเอาอีกว่ะ โป๊หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไก่ปลอม นี่ ถอยก่อนไม่เอาละ ไปดีกว่า โอ้ <laughs> มา อยู่ไหน โอ้ย เอ้ยไม่ได้ปลาหรอกมึง <laughs> ล้วงยันข้างในเอาเด มา ตัวนี้เดี๋ยว เอ้ยอุ้ยตัวนี้อันตราย โอ้ ก็ได้วะ มึงหลบทำไมนักหนาเอาเพื่อนมึงลำบากเลยเพราะมึงเนี่ย เพราะมึงตัวเดียว <laughs> โอ้ยเอาใหญ่โอ้ย ได้ วอนจริงๆเฮ้ยใจเย็นเพื่อน แน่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 มึงอีกละมึงอีกละ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งดิโอ้ยเยอะเกิน โอ้โหหายใจไม่ทัน แต่แต้มนำอยู่10 แต้มเว้ย นี่ตัวนี้มันใช่ไหม อะไรอะไรกูนายมึงมามึง นี่หัวกูบ่อยละ ชนะอะไรวะ
อืม
ไหนคู่นายอยู่ไหน มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมมึงใช่ไหม จึ๊กจึ๊กจึ๊กโอ้ยจึ๊กจึ๊กโอ้โห โอ้โหเสียวหัวแตก <laughs> ไอ้กูนายมึงออกมา มึงมา
How to make Richard Graber.
โอ้ยโดนอีก ไปไหนวะ ไปไหนชัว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 ไอ้ไม่โดนโอ้ย ปาทิ้งเลยโอ้ ชนะไม่ใสเท่าไหร่